สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า สาม เจ็ด แปด หก ต่อไปนี้เสนอรายการ เมื่ออัลลอฮ์เรียกผู้ศรัทธา โดยอาจารย์อับดุลลอฮ์ สุไลหมัด
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอกล่าวสลามทักทายพี่น้องที่กำลังให้เกียรติติดตามรับชมและรับฟังรายการที่รักและเคารพทุกท่าน อัลฮัมดุลิลละห์กลับมาพบกันเป็นประจำนะครับกับช่วงของรายการเรียนตัฟซีรกับอาจารย์อับดุลลอฮ์ นะครับในช่วงของ เมื่ออัลลอฮ์เรียกผู้ศรัทธา ท่านพี่น้องครับผมได้นำเรียนกับพี่น้องไปในบทเรียนครั้งที่ผ่านมานะครับถึงคุณค่าและก็ความประเสริฐของการซอบัตหรือหลักขันติธรรมที่พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ทรงนะครับแนะนำแล้วก็พรรณนาถึงคุณค่าประโยชน์ต่างๆในกรณีที่นะครับเราต้องการที่จะได้รับความช่วยเหลือได้รับความอนุเคราะห์จากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พระองค์ทรงช่วยคลี่คลายหรือบรรเทาความทุกข์ร้อนปัญหาทุกภัยต่างๆให้กับเราเนี่ยพระองค์ทรงแนะนำว่าอิสตาอีนูบิสซับรีจงขอความช่วยเหลือจากอัลลอฮ์นะครับด้วยกระบวนการของหลักขันติธรรมเอาซอบัตมาเป็นกลไกมาเป็นวิธีการในการที่จะร้องขอความช่วยเหลือจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองเมื่อครั้งที่ผ่านมานะครับผมได้นำเรียนกับพี่น้องไปว่า หลักขันติธรรมหรือความซอบัตความอดทนการรู้จักระงับยับยั้งชั่งใจนะครับความอดกลั้นเนี่ยเป็นคุณธรรมอันดีเป็นลักษณะนิสัยที่ดีนะครับของบรรดาอัมบียะบรรดานบีของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งผมไล่เรียงนะครับตั้งแต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ทรงมีรับสั่งให้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมของเราอิสบิรกะมาซอบะรออุลุลอาซมีให้นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมของเราเป็นผู้ที่มีความซอบัรอดทนนะครับเหมือนกับบรรดาอุลุลอาซมีนบีนูฮ์นบีอิบรอฮีมนบีมูซานบีอีซาบุคคลเหล่านี้เคยซอบัรอดทนกันมาก่อนแล้วนะครับผมก็ยกตัวอย่างท่านนบีอิสมาอีลอะลัยฮิสสลามนะครับกับท่านนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับในเหตุการณ์ที่ท่านนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามได้รับพระบัญชาให้เชือดลูกชายในไส้ของตัวเองก็คือท่านนบีอิสมาอีลอะลัยฮิสสลามแล้วท่านนบีอิสมาอีลอะลัยฮิสสลามก็บอกว่าซาตะญิดุนีอินชาอัลลอฮุมินัสซอบิรีนแล้วยอแล้วพ่อนะครับคุณพ่อ จะได้เห็นจะได้เห็นว่าผมเนี่ยนะครับเป็นคนที่มีความซอบัรอดทนเป็นที่สุดเป็นเลิศเลยนะครับต่อจากนั้นผมก็ยกตัวอย่างนบีอายุบอะลัยฮิสสลามกับเรื่องราวเหตุการณ์ต่างๆนะครับที่เกิดขึ้นซึ่งเป็นบททดสอบที่หนักหนาสาหัสที่สุดสำหรับนบีอายุบอะลัยฮิสสลามนบียูซุฟอะลัยฮิสสลามกับเหตุการณ์ต่างๆที่ผ่านมาตลอดทั้งชีวิตนะครับแล้วก็เป็นภัยอันตรายที่เกิดขึ้นจากคนใกล้ตัวจากเหตุการณ์นะครับเป็นระยะระยะระยะมาโดยตลอดแล้วท่านนบียูซุฟอะลัยฮิสสลามก็ใช้มาตรการความซอบัรความอดทนนี่แหละครับจนกระทั่งได้รับความช่วยเหลือจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วคลี่คลายไปในที่สุดนั่นเองวันนี้นะครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในพระวจนะของท่านนะครับในบทหะดีษหลายๆบทที่ท่านได้พรรณนาถึงนะครับความประเสริฐหรือภาคผลความดีของการซอบัรอดทนที่ผมเอาเรื่องความซอบัรอดทนมาคุยกับพี่น้องเยอะนะครับทั้งๆที่บทเรียนของเราเนี่ยเป็นบทเรียนตัฟซีรเนื่องจากว่าพี่น้องครับการตัฟซีรหรือการอธิบายพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานเนี่ยกุรอานอธิบายกุรอานใช่ไหมครับแล้วก็กุรอานอธิบายเออซุนนะห์อธิบายกุรอานที่กำลังคุยกับพี่น้องนี้ก็คือเอาซุนนะห์ของรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาอธิบายนะครับจุดประสงค์ของอายะห์กุรอานอัลลอฮ์เพียงแค่สั่งว่าอิสตาอีนูบิศศอบรีจงขอความช่วยเหลือจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยอาศัยความซอบัรอดทนตอนนี้เราก็เอาอะไรครับเอาเอาใจความจากอัลหะดีษที่เป็นซุนนะห์ของรอซูลเนี่ยแหละครับมาอธิบายให้เห็นเป็นภาพมามาอธิบายให้เห็นเป็นอะไรครับเป็นรูปธรรมเลยว่าคนที่อาศัยความซอบัรอาศัยความอดทนอดกลั้นขอความช่วยเหลือจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับเขาจะประสบความสำเร็จอย่างไรจะได้รับความช่วยเหลือจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างไรนี่คืออะไรครับนี่คือวิธีการอธิบายกุรอานโดยอาศัยซุนนะห์หรือหะดีษของท่านรอซูลุลลอฮฺศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซึ่งเป็นการอธิบายเป็นการตัฟซีรบิลมะซูรด้วยกับตัวบทหลักฐานอีกเช่นเดียวกันนะครับขอเริ่มนะครับเป็นหะดีษที่อยู่ในบันทึกของท่านอิหม่ามอัลบุคอรีอิหม่ามมุสลิมนะครับทั้งสองท่านซึ่งเป็นหะดีษมุตตะฟักอะลัยและยังมีหะดีษนะครับที่รายงานหรือว่าอยู่ในบันทึกของนักวิชาการอาวุโสท่านอื่นๆด้วยแต่ว่าในสำนวนที่ผมคัดลอกมานำเรียนให้กับพี่น้องเนี่ยนะครับเป็นสำนวนที่อยู่ในบันทึกนะครับของท่านอิหม่ามอัลบุคอรีและอิหม่ามมุสลิมนะครับรายงานจากท่านอบีฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุตะอาลาอันฮุท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทรงกล่าวนะครับเป็นพระวจนะว่ามายุซีบุลมุสลิมมินนัศบินวะลาวะซบินวะลาฮัมมินวะลาฮัซนินวะลาอาซาวะลากัมมินฮัตตัชชาวกะตะ ยุชากุฮาอิลลากัฟฟารัลลอฮุบิฮามินคอตอยาฮุหะดีษบทนี้นะครับผมบอกแล้วเป็นหะดีษที่ซอฮีฮ์และอยู่ในระดับเกรด A ไม่ใช่ A ธรรมดานะครับเป็น A บวกด้วยนะครับเพราะว่าเป็นรายงานที่สอดคล้องนะครับพร้องกันเลยทั้งบุคอรีและก็อิหม่ามมุสลิมใจความโดยสรุปอบูฮุรอยเราะห์รายงานว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวเป็นโอวาทนะครับว่าไม่ว่ามุสลิมคนใดก็แล้วแต่จะเป็นผมเป็นพี่น้องเป็นมุสลิมคนรวยคนจนเป็นมุสลิมอาหรับเป็นมุสลิมขอให้เป็นมุสลิมก่อนละกันนะครับ เกิดประสบอะไรครับมินนัซบินความเหนื่อยยากนะครับความเหนื่อยยากวะลาวะซบินความหิวกระหายนะครับความอดอยากความข้นแค้นความกันดารวะลาฮัมมินความทุกโศกนะครับความหม่นหมองวะลาฮัซานินความเศร้าเสียใจใดๆก็แล้วแต่ความระทมวะลาอาซาแล้วก็ภัยอันตรายใดๆก็ตามวะลาฆอมมินและความเศร้าหมองนะครับฮัตตัชชาวกะตะยูชากุฮารอซูลบอกว่าแม้กระทั่งโดนหนามนะครับโดนหนามเกี่ยวโดนหนามแทงโดนหนามตำก็ตามนะครับท่านรอซูลบอกอิลลากัฟฟารออิลลากัฟฟารอัลลอฮุบิฮามินคอตอยาฮูนอกจากว่าเขาจะต้องได้รับรางวัลเป็นสมนาคุณจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยการปลดเปลื้องสิ่งที่เป็นความผิดที่มีมานะครับแต่เก่าก่อนของเขาแต่ครั้งอดีตของเขาจนกระทั่งมันอาจจะหมดแล้วก็ไม่เหลืออะไรที่เป็นความผิดติดตัวเขาอีกต่อไปนี่คือสิ่งที่เป็นรางวัลเป็นสมนาคุณจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์ทรงตอบแทนเป็นน้ำพระทัยของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับว่าเวลาพระองค์ทรงทดสอบเราแล้วเนี่ยไม่ได้ทดสอบเราฟรีๆไม่ได้ทดสอบเราเราโดยเปล่าประโยชน์ใดๆในเวลาเดียวกันนะครับทุกบททดสอบนะถ้าเราพิจารณาเราใคร่ครวญให้ดีแล้วนะครับเราจะได้เป็นผลบุญด้วยถ้าเราผ่านบททดสอบและในเวลาเดียวกันนะครับนอกจากผลบุญเพิ่มเข้ามาในบัญชีของเราแล้วนะครับอัลลอฮ์ทรงปลดเปลื้องทรงลดนะครับทรงลบในสิ่งที่เป็นความผิดของเรานะครับให้หมดไปจากบัญชีของเราด้วยนะครับโดนโดนภัยบาลอหนึ่งครั้งอัลลอฮ์ก็ลบให้นะครับหนึ่งครั้งแล้วก็เพิ่มความดีให้พี่น้องลองนึกดูนะครับว่าถ้าในชีวิตของเรานะครับก่อนเราจะเสียชีวิตเราพบเจอกับสิ่งที่เป็นบททดสอบหลายๆครั้งแน่นอนครับรางวัลสมนาคุณก็เพิ่มขึ้นหลายครั้งและในเวลาเดียวกันสิ่งที่เป็นความผิดคดีความต่างๆที่อัลลอฮ์นะครับเอาผิดกับเราเมื่อเราทำความผิดที่ผ่านมาเนี่ยอัลลอฮ์ก็ทรงลบล้างทรงทรงอะไรครับทรง ลดโทษต่างๆเหล่านี้ให้ด้วยเช่นเดียวกันฉะนั้นถ้าเรานะครับเวลาเราเจอภัยภัยบาลอต่างๆหรือบททดสอบต่างๆแต่เราไม่สบัดอดทนผลบุญเราไม่ได้และในเวลาเดียวกันเวลาเราโวยวายนะครับหรือเราแสดงอาการรุ่มร้อนเร่าร้อนออกมานะครับหรือบันดาลโทสะออกมานะครับทะเลาะเบาะแว้งกับเขาด่าทอเขาเป็นการตอบโต้โดยไม่สบัดอดทนไม่รู้จักระงับยับยั้งชั่งใจมันก็จะกลายเป็นการยิ่งซ้ำเติมสถานการณ์ของเราให้เลวร้ายมากยิ่งขึ้นแทนที่บาปนะครับหรือความผิดของเราจะได้รับการอภัยโทษได้รับการยกเว้นให้ก็กลายเป็นเราสะสมบาปเพิ่มเติมไปเรื่อยๆผลบุญก็ไม่ได้ฉะนั้นนี่แหละครับคือวิธีการหนึ่งที่เราจะได้ใช้นะครับในเรื่องของหลักขันติธรรมมาใช้ในการดำเนินชีวิตของเราเพื่อเป็นการลด ความไม่ดีต่างๆที่มันอาจจะเกิดขึ้นซึ่งมันเป็นกระบวนการหรือขั้นตอนหนึ่งในการที่เราจะขอความช่วยเหลือจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องลองดูตัวอย่างในชีวิตประจำวันของเราก็ได้นะครับว่า สมมุติว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ทรงให้เราได้เรียกว่าพบเจอกับสิ่งที่เป็นภัยบาลอสักประการหนึ่งอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นตัวอย่างที่พี่น้องพอจะนึกออกนะครับและพี่น้องก็จินตนาการไปว่ามันเหมือนกับที่อัลลอฮฺทรงบอกหรือทรงแนะนำไว้หรือเปล่าถ้าเรานะครับเรียกหุนหันพลันแล่นนะครับหรือว่าบุ่มบามทำอะไรไปโดยที่ขาดสติขาดการระงับยับยั้งชั่งใจแทนที่มันจะกลายเป็นเรียกว่ากลายเป็นบรรเทาทุเลาลงกลับกลายเป็นมันจะยิ่งทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นยกตัวอย่างเช่นสมมติเนี่ยสมมติว่าเราเราขับรถยนต์ของเราไปนะครับแล้วปรากฏว่าด้วยพระประสงค์ของอัลเลาะห์อัลเลาะห์ทรงกำหนดมาแล้วให้ไปเกิดอุบัติเหตุเฉี่ยวชนอะไรก็แล้วแต่นะครับกับคู่กรณีถ้าเราไม่รู้จักซอบัรยับยั้งชั่งใจนะครับเขาก็ไม่รู้จักซอบัรยับยั้งชั่งใจต่างคนต่างมีอารมณ์นะครับแทนที่มันจะไกล่เกลี่ยกันได้แทนที่มันจะหาทางออกร่วมกันได้มันก็กลายเป็นนะครับกลายเป็นการทะเลาะเบาะแว้งเป็นการขัดแย้งกันอาจจะถึงขั้นลงมือลงไม้หรืออะไรที่กลายเป็นความเสียหายมากยิ่งขึ้นฉะนั้นเวลาเกิดปัญหาแบบนี้ขึ้นนะครับตั้งสติให้ดีและเอาซอบัรมานะครับเอาซอบัรมาเหมือนกับที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าความซอบัรความอดทนอดกลั้นมันต้องเกิดขึ้นตั้งแต่ภวังค์แรกๆเลยนะครับไม่ใช่เราหมดหนทางแล้วหลังชนฝาแล้วทำอะไรเขาไม่ได้แล้วแล้วเราเพิ่งมาจะมาปลงได้มาซอบัรได้อันนี้มันไม่ใช่หลักขันติธรรมที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแนะนำให้เราทำตั้งแต่แรกนะครับไม่ใช่เราหมดปัญญาทำอะไรเขาไม่ได้แล้วเราแพ้เขาแล้วแล้วเราก็มาบอกว่าเออเอาหัวสีให้เออยอมให้ก็ได้ไม่ใช่นะครับเราต้องยอมตั้งแต่แรกเราต้องซอบัรต้องอดทนตั้งแต่แรกมีครั้งหนึ่งนะครับท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับท่านเสด็จดำเนินนะครับผ่านไปที่สตรีนางหนึ่งนะครับซึ่งเธอกำลังร้องห่มร้องไห้ด้วยความฟูมฟายนะครับก็ รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเห็นและด้วยสัญชาตญาณของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมด้วยบุคลิกบุคลิกหรือลักษณะนิสัยส่วนตัวของท่านรอซูลที่มีเป็นทุนเดิมอยู่แล้วก็คือท่านรอซูลเป็นคนสงสารคนเป็นคนที่มีน้ำจิตน้ำใจท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเห็นผู้หญิงคนนี้นะครับกำลังร้องไห้อยู่นะครับด้วยความเสียใจท่านรอซูลก็นะครับไปไปบอกนะครับว่าอิตตะกิลละฮ์วัศบิรีเธอจงยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเถิดนะครับในในทุกสถานการณ์เนี่ยรอซูลจะแนะนำให้เรายำเกรงต่ออัลลอฮ์กับผู้หญิงคนนี้ที่กำลังนั่งร้องห่มร้องไห้อยู่รอซูลก็บอกอิตตะกิลละเธอกลัวอัลลอฮ์เยอะๆนะวัสบิรีแล้วเธอก็เอาซอบัรมาใช้นึกถึงซอบัรนึกถึงความซอบัรอดทนเอาไว้เยอะๆนะครับเพราะชายคนนี้ผู้หญิงคนนี้นะครับกำลังนั่งร้องไห้รอซูลเห็นแล้วนี่แสดงว่าต้องสูญเสียอะไรสักอย่างหนึ่งถ้าเป็นปกติแล้วรอซูลุลลอฮ์ไม่ไม่ไม่แนะนำให้ผู้หญิงมาที่กูโบสใช่ไหมครับแต่รอซูลมาเจอผู้หญิงคนนี้นะครับมันมานั่งร้องไห้อยู่ที่กูโบสแล้วกูโบสที่หลุมศพที่อยู่ข้างหน้าเธอก็เป็นหลุมเล็กๆก็แสดงว่าน่าจะเป็นลูกชายหรือลูกสาวของเธอนี่แหละที่เสียชีวิตนะครับรอซูลแนะนำไปแบบนี้ว่าจงยำเกรงต่ออัลลอฮ์นะและเธอก็จงซอบัรอดทน กอลัตเธอซึ่งอยู่ในขณะนั้นนะครับอยู่ในอารมณ์ที่เขาเรียกว่ากำลังสูญเสียกำลังเสียใจนะครับก็หันมาตวาดแวดกับรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเลยบอกอิไลกะอันนีไสหัวไปให้พ้นไปไหนก็ไปไม่ต้องมายุ่งนะครับอิไลกะอันนีแปลว่าไปให้พ้นไปตรงอื่นฟะอินนะกะลัมตุซิบบิมุซีบะตีคุณไม่โดนเหมือนฉันคุณไม่รู้สึกเหมือนฉันหรอก คือผู้หญิงคนนี้นะครับใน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 ขณะนั้นนะรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมด้วยความปรารถนาดีด้วยความห่วงใยรอซูลก็บอกซอบัตนะอดทนนะอดกลั้นนะแต่เธอกลับหันมาตวาดนะครับหันมาพูดเสียงดังใส่รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมของเราว่าอิไลกะอันนีจะไปไหนก็ไปไม่ต้องมายุ่งนะครับฟะอินนะกะลัมตุซิบ ฟะอินนะกะลัมตุซับบิมุซีบะตีแท้จริงคุณไม่โดนนะครับคุณเนี่ยไม่ได้โดนเหมือนกับที่ฉันโดนพูดง่ายๆแปลอย่างนี้นะครับ วะลัมตะริฟูแล้วคุณไม่รู้ไม่รู้หรอกว่าไอ้ไอ้เวลาโดนแบบเนี้ยมันมันเป็นยังไงคุณคุณยังไม่ยังไม่โดนเอง ฟะกีละลาฮาในขณะที่รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพอเห็นอารมณ์ของเธอในขณะนั้นรอซูลก็เลี่ยงไปก่อนนะครับไม่ต้องการที่จะเขาเรียกว่าเอาเรือเข้าไปขวางในในขณะที่น้ำมันกำลังเชี่ยวกรากอยู่แบบนี้นะครับเขาบอกว่าภาษาไทยสอนใช่ไหมภาษาไทยบอก น้ำกำลังเชี่ยวเนี่ยอย่าเอาเรือเข้าไปขวางรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ไม่ต้องการให้เรื่องเนี่ยมันมันลุกลามบานปลายไปมากยิ่งขึ้นก็ในเมื่อผู้หญิงคนนี้ยังไม่สบอารมณ์ปล่อยให้เธอเรียกว่าคลายอารมณ์ความโกรธตรงนี้ก่อนรอซูลก็ไปก่อนนะครับก็มีคนมาสะกิดเตือนกับเธอว่านี่แม่นางนะครับอินนะฮุนนบียุศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเธอรู้เปล่าคนที่เธอตวาดไปแวดๆไปเมื่อตะเกียจริงๆแล้วคือนบีของเรานี่แหละท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านอุตส่าห์มาเตือนสติเธอแต่ทำไมเธอไปตวาดท่านล่ะนะครับมีคนมาเตือนสติเธอพอเธอได้สติท่านั้นแหละครับฟะอะตัตฟะอะตัตบาบันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฟะลัมตะจิดอินดะฮู บวาบัยนี่นะครับในที่สุดเธอก็รีบแจ้นไปเลยครับออกจากกุโบร์ได้วิ่งกวดไปไปหาท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่บ้านนะครับไปถึงบ้านของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไปเจอนะครับไปเจอท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฟะกอลัตลัมอะริฟกะ ไปขอโทษขอโพยกับท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทันทีเลยและบอกกับสารภาพกับท่านรอซูลว่ารอซูลคะลัมอะริฟกะก็หนูไม่รู้จักว่าไม่รู้จักท่านไม่รู้จักคุณว่าตัวท่านนี่คือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหนูเลยพูดคำไม่สุภาพออกไปตวาดท่านออกไปเพราะว่าหนูกำลังอยู่ในอารมณ์โกรธอารมณ์ของการสูญเสียลูกเสียชีวิตนะครับก็เสียเสียใจนะแล้วเวลามีคนมาพูดแบบนี้นะอย่าไปคิดอะไรเหมือนกับเรานะครับสมมติถ้าเป็นเราเรากำลังเสียใจเรากำลังสูญเสียอยู่แล้วมีคนมาบอกว่าไม่เป็นไรไม่ต้องคิดอะไรไอ้ความรู้สึกก็คือเราคนสูญเสียเราก็คิดไอ้เขาไม่ไอ้เขาไม่สูญเสียแล้วเขามาบอกให้เราไม่ต้องคิดบางทีเราอาจจะเขาเรียกว่าบันดาลนะครับโทสะหรือปล่อยอารมณ์ออกมาตรงนั้น นะครับท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็เข้าใจเธอแหละครับเพราะว่าเธอเป็นคนสูญเสียแต่ว่ารอซูลต้องการที่จะเตือนสติรอซูลจึงให้คำแนะนำกับเธอนะครับเป็นโอวาทสั้นๆว่าอินนามัสซอบรุอินดัสซัดมะติลอูลาแม่นางต่อไปนี้จำเอาไว้เลยนะว่า ว่าความซอบัรความอดทนเนี่ยมันต้องเริ่มต้นมาตั้งแต่วินาทีแรกมันต้องเริ่มต้นตั้งแต่ภวังค์แรกการเผชิญกับปัญหาครั้งแรกให้เราเอาซอบัรเอาความอดทนมาใช้เลยไม่ใช่นะครับอดทนไม่ได้แล้วตีโพยตีพายโวยวายไปแล้วแต่ว่าพอมาถึงมาถึงช่วงหนึ่งที่มันแก้ปัญหามันทำอะไรไม่ได้แล้วแล้วเรามาเพิ่งจะมาอะไรครับมามาบอกว่าฉันซอบัรแล้วนะฉันยอมแล้วฉันไม่ทำอะไรแล้วนะฉันฉันซอบัรแล้วอันนี้รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าอันนี้ไม่ถูกต้องฉันต้องการให้เธอได้สติแล้วก็ เขาเรียกอะไรเอาซอบัรความอดทนอดกลั้นมาใช้ตั้งแต่วินาทีแรกไม่ใช่พอเธอมาสำนึกได้ตอนนี้แล้ววิ่งมาขอโทษฉันแล้วบอกฉันจะซอบัรแล้วต่อไปนี้นะอันนี้มันก็จะสายเกินไปหะดีษที่เล่าเหตุการณ์ในเรื่องนี้นะครับก็อยู่ในบันทึกของอิหม่ามอัลบุคอรีอิหม่ามมุสลิมอีกเช่นเดียวกันรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยังพูดในอีกหะดีษหนึ่งนะครับรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกอาญะบัลลิอัมริลมุมินช่างเป็นเรื่องที่น่าภูมิใจน่ายินดีเสียเกิดเสียเหลือเกินนะครับสำหรับคนที่เป็นมุมินสำหรับคนที่เป็นผู้ศรัทธาอินนะอัมเราะฮูกุลละฮูค็อยรุนแท้จริงกิจการเรื่องราวของคนที่เป็นมุมินนะครับมันดีทั้งขึ้นทั้งล่องเลยรอซูลบอกว่าสำหรับคนที่เป็นมุมินและไม่ว่าเกิดเหตุการณ์อะไรกับเขาก็แล้วแต่ทั้งขึ้นทั้งล่องมันจะเป็นผลบุญเป็นความดีกับเขาอย่างแน่นอนนะครับวะไลซะซาลิกะลิอะฮัดินอิลลาลิลมุมินความโยกโชคดีตรงนี้วาสนาแบบนี้ไม่ได้ได้กับใครนะมันจะได้กับเฉพาะคนที่เป็นมุมินเท่านั้นรอซูลจึงพูดด้วยความภูมิใจรอซูลจึงพูดด้วยความอะไรครับด้วยความทึ่งนะครับรอซูลุลลอฮ์บอกยังไงครับอินอัศอบัตุสรอชะกัร เพราะคนที่เป็นมุมินถ้าเขาพบเจอกับเรื่องดีๆหรือเรื่องดีๆมาเกิดขึ้นกับเขานะครับเรื่องที่น่าดีใจน่าน่าภูมิใจเกิดขึ้นกับเขาชะกัรเขาจะไม่ลืมอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นอันขาดเขาจะเอ่ยปากขอบคุณนะครับต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเขาจะพร่ำขอบคุณกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาฟะกานะคอยรอนละฮูมันย่อมกลายเป็นผลบุญกับความดีของเขาอย่างแน่นอนนะครับเวลาเขาได้ดีเขาก็ขอบคุณอัลลอฮ์เขาก็ได้เป็นผลบุญวะอินอาซอบะทุดดรอในทางตรงกันข้ามถ้าคราหนึ่งคราใดเกิดมีเรื่องร้ายเรื่องราวที่เป็นทุกข์ภัยต่างๆมาเกิดขึ้นกับคนที่เป็นมุมินบ้างล่ะซอบัรเขาจะเลือกเอาซอบัรอดทนมาใช้เขาจะยับยั้งชั่งใจตั้งสติได้ซอบัรอดทนอดกั้นได้ฟากานะคอยรอนละหูรอซูลบอกไอ้นี่ก็ได้เป็นความดีได้เป็นผลบุญกับเขาอีกเช่นเดียวกันฉะนั้นนะครับสรุปเป็นบทเรียนในวันนี้ว่าสำหรับคนที่เป็นมุมินแล้วถ้าเลือกที่จะเอาความซอบัรอดทนมาใช้ในทุกมาตรการของชีวิตในทุกรายละเอียดของชีวิตโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับเรื่องราวนะครับความทุกข์ร้อนนะครับต่างๆที่มันเกิดขึ้นถึงแม้จะเป็นเรื่องที่ไม่พึงประสงค์เป็นเรื่องที่ทำให้เราไม่สบายใจ เรากังวลใจเราเสียใจเราต้องสูญเสียก็ตามแต่ในเมื่อเรามีความสบัดอดทนมันจะกลายเป็นผลบุญเป็นความดีกับเราอย่างไม่ต้องสงสัยนั่นเองนี่คือน้ำพระทัยและความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่มีต่อพวกเราท่านพี่น้องครับบทเรียนนะครับเรียนตัฟซีรกับอาจารย์อับดุลลอฮ์วันนี้เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของเวลาแล้วแต่ว่ายังมีเนื้อหานะครับอีกมากมายหลายสาระเลยนะครับคงจะต้องกลับมาพบนะครับมาพูดคุยกันใหม่ในครั้งต่อไปว่าอัลลอฮ์จะเรียกผู้ศรัทธาอย่างไรในลำดับต่อๆไปสำหรับวันนี้ขออนุญาตจากลาทุกท่านด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับวะบิลลาฮิตตอฟีกวะลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ อับดุลลอฮ์ สุไลหมัด ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา สื่อบริการสาธารณะ สื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี ศูนย์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ เก้า สาม เก้า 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 ชื่อบัญชีวิทยุเสียงอิสลาม